สวัสดีจ้า กับข้าวมื้อนี้จ้า แกงขั่วหอยขมกะทิใบชะพลูจ้า นี่จ้า เพราะว่าพริกแกง ผัดพริกแกงกะทิกะปิเครื่องปรุงผสมเข้าด้วยกันแล้วจ้า ตามชอบจ้า มักเปรี้ยวมักหวานมักเค็มก็ตามชอบเลยจ้า หอยก็สุกแล้วจ้า หอยก็ลวกสุกแล้ว ใช้เวลาบ่โดนจ้า เติมกะทิ ง่ายๆจากกะทิกองเลย รอให้เดือดก็ใส่ใบชะพลูจ้า ก็เป็นเสร็จพิธีแล้วจ้า บ่ยุ่งยากจ้า หอยเพราะว่าหอยมันสุกแล้ว เดือดแล้วจ้า ใส่ใบชะพลูเป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้า หอมยั่วๆจ้ะ ง่ายๆ เมนูง่ายๆ ไม่ยุ่งยากจ้า หอม น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่ หอมบ่ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้า แกงขั่วหอยขมกะทิใบชะพลูจ้า นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่ถ้วย หน้าตาก็จะประมาณนี้